หาปลาอีกชุดหนึ่งครับ เรือเล็กนะครับ หาปลาเล็กปลาใหญ่นี่ก็ต้องรอน้ำเยอะกว่านี้หน่อย อันนี้ก็คือปากแม่น้ำอิงครับ แม่น้ำอิงที่ ไหลลงมารวมกับแม่น้ำโขงแม่น้ำอิงนี่ไหลมาจาก เขาว่าไหลมาจากพะเยาครับกวานพะเยาต้นน้ำอยู่แถวๆนั้นนะ จริงเท็จประการใดก็ไม่รู้ครับ กำลังชม MrHotsia ครับกำลังดูอีกปากหนึ่งนะใครที่ติดตามชมเวอร์ชั่นที่บอกมาปลานะครับดูให้ครบนะครับมีหลากหลายครับมีปลาใหญ่ปลาเล็กนะครับ เอาละครับลงแล้วครับ เฉียดเลยครับเฉียดที่ นี่เป็นเขื่อนนะครับว่าทำเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำครับ อยู่ในงบประมาณที่ว่าป้องกันการเสียดินแดนนะ หมดพอดีเอาปากเดิมเหรอปากใหม่ อ๋อปากใหม่ครับ แต่เมื่อเช้านี้ผมก็ลงมาทางนี้นะ ก็ลองต่อไปครับ ตอนลงก็เอาขึ้นนะไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนแกะนี่นะ <laughs> ลำบากตอนแกะนี่แหละ เอ๊ะไม่มีแถวนี้ไม่มีใครหาปลาด้วยวิธีการลงเบ็ดมั้งเหรอ มีไหม
อ่าก็มี
ส สมัยก่อนเราบ้านเรามีไหม
ไม่มี
เหรอ
น้องมันได้ทีละตัว
ไม่ทันใจนะ
<laughs> ไม่ทันใจ
เอ๊ะลงเบ็ดผมไม่เห็นเขาหาปลาแค่กันเขาแบบ ยิ่งข้างในลาวเอาหินมากันมา ทำเอ๊ะเป็นเบ็ดหรือเป็นอะไรลาวเขาหาด้วยวิธีไหนกันแถวแถวข้างในอ่ะปลาแค่ รู้เคยได้ยินไหม
ใช้เบ็ดแล้วใช้ปลาเนาะปลาปลาเป็นเหยื่อ
อืม วิวชัดขึ้นครับก็แนะนำนี้ครับนี่คือผมกำลังจะตามน้ำโขงนะครับโค้งข้างหน้านี้ครับ ก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับหลังจากนั้นก็ ประมาณสักยี่สิบกิโลก็แก่งผาได แก่งผาไดก็คือเป็นแก่งสุดท้ายนะครับก่อนที่น้ำโขงจะ ไหลเข้าไปในประเทศลาวแล้วไปออกอีกทีหนึ่งที่ แม่น้ำสองสีที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหลไปออกแถวแถว จังหวัดเลยนะท่าลี่เท่านั้นนะครับ แล้วก็เลียบ เลียบกับแม่น้ำเลียบกับประเทศไทยไปเรื่อยๆแล้วไปออกอีกทีที่ เอ่อแม่น้ำสองสีครับเข้าไปในลาวนะ เนี่ยแม่น้ำโขงที่ไหลออกจากประเทศไทยไปก็เป็นแขวงชัยบุรีของประเทศลาวนะครับ นั่นก็เป็นเรือสโลโบ๊ทนะครับเดินทางทุกวันนะครับ จาก ห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ไปที่ หลวงพระบางนะครับก็คืนนี้ก็ไปนอนที่ปากแบงหนึ่งคืนมะรืนนี้ก็ไปถึงหลวงพระบางนะครับ เรือออกประมาณสักเก้าโมงเช้านะครับ ก็เส้นทางนี้อีกหน่อยก็คงจะน้อยลงนะ แนะนำว่าใครยังไม่เคยมาเที่ยวเส้นทางนี้ก็ลองดูครับอ่าไปดูหาปลาต่อครับ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ อยู่หน้าพรานตาชัดๆอีกทีนึง ซูมนะครับโอ้
เด็ดๆสักรอบ
แนะนำครับเขาชื่อเซียนเลื่อนแห่งบ้านปากอิงนะ ช่วงที่มันเข้านี่รอบเดียวก็หลายโลเลยนะ
อ่ามี
ไม่เช้าเจ็ดโลนี่กี่รอบ
อ๋อหลายรอบรอบละสองกิโลมีรอบละกิโลมี
อืม อืม ช่วงรอนะครับชมวิวทิวทัศน์นั่นน่ะกระโดดกระโดด
มีโดดมีโดดมีเล่น
กระโดด ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือตอนที่ หลังฝนตกใหม่ๆจะมีหมอกจับตามภูเขานี่ครับ ชอบจริงๆครับมันดูสวยงามมาก แบบนี้ทำอะไรครับหาปลาเหมือนกัน
นี่ก็ผ่านป่า
ผ่านปลาอีกท่านหนึ่งนะ ในแม่น้ำอิงหากันได้ไหมเขาลงลงขายอะไรกันนะ
ได้
เนี่ย
อันนั้นมันจะเป็นแบบไม่ไม่ได้ไหลแบบนี้เนาะจะเป็นแบบใส่ไว้อ่ะ
อืม น้ำนิ่ง อ่า ค้างคืนไว้แล้วเช้ามาปลดออกเนี่ย
อ่า อ่าใช่
เอ้ยเคยได้ปลาแปลกๆไหมหน้าตาแปลกๆที่นี่ หรือไม่เคยรู้จักหมดไม่เคยนะ
ไม่ ไม่ไม่ค่อยจะแปลก <laughs> เห็นแบบเดิมๆ
เออ อืม เห็นสมัยก่อนนี้จุ๋ยบางจากเขาทำรายการสารคดีแบบ เออแบบหาตามหาพญานาคอะไรนะ เอ๊ะตรงนั้นที่เหลืองๆนั่นคืออะไรพี่เดือนเนี่ยตรงนั้นน่ะ
<laughs> เหลืองๆมันจะเป็นแบบ
ที่พักเหรอ
เป็นโรงแรมเออใช่
เสร็จแล้วยังไม่รู้นะ
ยังยัง
เป็นที่พักที่อยู่ฝั่งลาวครับก็อยู่ข้างๆกับคอสะพานของประเทศลาว แปดนาทีสี่สิบ วินาที
แล้วแต่ช่วง น่าจะมีเยอะเนาะ
อืมไม่อะไร
ฝนตกใหม่เนาะ
ถ้าไม่ได้ผมจะมาใหม่อีก
<laughs>
มาจนกว่าจะได้
เจอตังๆสักรอบ
อืม ถ้าที่ได้หากลางคืนก็พอใช้ได้นะ ที่มาหากันนะจะได้
ได้น้อยกับวันนั้นนะ
ได้น้อยแต่ก็ยังได้ถือว่าได้อยู่ ที่ผมเลือกวันตกฝนตกหนักเลยนะกะว่าวันนี้ต้องได้แน่ มาช้าไปหน่อย
ได้มันได้ตอนเช้าแล้วอะ
อืม นี่ตกหนักก็มาเช้าเลย ไม่นั้นก็หัวค่ำผมว่าหัวค่ำวันนี้อาจจะได้เยอะนะอาจจะนะตามทฤษฎีนะ
มัน เอ่อทฤษฎีถ้ามันเรือไม่เยอะก็พอจะได้อยู่
อ๋อเหรอ
แต่ถ้ามันมีเรือเยอะมันก็ต้องรอคิวกันเนาะ
รอคิวคืออะไร
ไปตามคิวอย่างเงี้ย
อ๋อเรือเรือเรือหาปลานี่ตามคิวด้วยเหรอ
อ่า
อ้าวจริงๆเหรอ ตามคิวนี่คือ
ก็ถ้าถ้าถ้าเรือเยอะอ่ะก็ต้องต้องต้องจัดคิว
อ่าเขาออกก่อนแล้วก็เราออกตามคิวละกี่ชั่วโมง
อ่า ก็ไม่ไม่อ่ะเราเรามาแค่นี้ทางโน้นก็ตามมาเลยแบบเนี้ย
เอ่อเพราะนั้นเราก็ลงอีกก็ไม่ได้อะไร
ถ้ามันใกล้กันเกินก็
ก็ปลาไปแล้วอะไรเงี้ยนะ
<laughs> มา
อ๋อเพิ่งรู้ แล้วเขตอื่นนะเหนือสะพานไปทางบ้านดอนมหาวันตรงนั้นนะ
ก็มีก็มี
ก็มีอีกพานหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
เอออีกชุด
เดี๋ยวก็ รออีกแป๊บนึงครับรอล่องไปเรื่อยๆ ให้ปลามันติดเต็มที่แล้วก็ดึงขึ้นมา
<laughs> ติดเยอะ
เวลาคนเขาดูคลิปวิดีโอเขาจะรอตามผมนะ เอ๊ะมันเมื่อไหร่จะได้
ๆ <laughs> ลุ้นอยู่
ตอนที่ไปหาที่หงสานะโอ้โหคลิปนั้นคนดูเยอะมาก
ลุ้นแล้วต้องได้
อืม
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นไปแล้วมาหาปลาไม่เจอ
ไม่มีอะไรหลอกกันนี่
<laughs> หลอกกัน
เนี่ยเราก็ได้แล้วถือว่าได้มาแล้ว นี่เป็นดงหญ้า
ถ้าลงลงแป๊บเดียวมันก็ได้น้อย
ได้นิดหน่อยเออต้องไปลงนาน
ลงนานๆก็ได้เยอะ แล้วแต่ปลาอีกถ้าปลามี
ๆอืม
ก็ได้ เยอะถ้าปลา ไม่มีเยอะก็ไม่ได้เยอะ
พี่เดินหาปลามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ จำความได้
อ่านั่นนะมั้ง
เริ่มอายุเท่าไหร่ครับ
เริ่ม ก็สักแปดเก้าขวบเลยมั้ง
ลงหาปลาแล้วอ่ะ
ที่มาเออที่มา แรกๆก็จะเดินไงเดินหา ตามริมน้ำแบบเนี้ย
อืม
ใช้แหเนาะเล่มแห
ทอดแห
ไป
ก็พักเอามาหมดเลยแหก่อนแล้วมาเบ็ด แล้วก็มาตายที่ตาข่าย
<laughs> เอาทุกอย่าง ถ้า ถ้าเด็กตอนเด็กๆมันก็น่าจะเป็นเบ็ดก่อนนะคือเราจะตกติดตามริมแหละเนาะ
อืม
ใน
ตอนนี้ไม่เห็นมีใครตกปลาแล้วนะหรือมีอยู่
ก็มีอยู่
พวกเบ็ดฝรั่งอะไรพวกนี้
เอ่อพวกเบ็ดฝรั่งอะเขามาแบบไม่ได้ตั้งใจ
มาเที่ยวอะไรเงี้ยนะ
เออมาเที่ยวมาพักผ่อนอย่างเงี้ยได้ก็เอาไม่ได้ก็แล้ว
อืมแต่เราต้องได้เท่านั้น
แต่เราต้องได้
อ่า
<laughs> คืออาชีพ
<laughs> แล้วเราเป็นอาชีพ ถ้าไม่ได้แล้วเราจะกินอะไร
อ่ะลองดู
เอาครับลองดูครับ
ดู
แล้วครับมาดูพร้อมกันเลยครับ โอ้ตอนนี้มีขี้เยื่อเยอะนะ หลุนพร้อมกันเลยครับ
มาหรือยังตัวแรก
อย่างครับ มาแล้วครับตัวแรกนี่ไง ปลาอะไรเนี่ย
ปลามะแปบ <laughs> เล็กมากโอ้นี่ปลาหวาน
ครับปลาแปลก อ๋อปลาหวานโอ้โหนี่ปลาหวานครับ หวานมาหนึ่งตัว
ทำไมเนาะทำไมห่างจัง
อืมนั่นนะค่ะ ไม่ดิ้นเลย
ทำไมห่างจัง
ไม้ครับออกก่อนครับไม้ครับ
เอาปลายอน
นี่อายอน
แล้ว
โอ้นี่ปลาอะไรนี่
โอ้นี่ปลาดาบปลาดาบ
ระวังปลาดาบเหรอ
ปลาดาบ
ระวังหลุดไปนะสุดยอดนะครับปลาดาบ
นี่ปลามะแปบ
ไอแปบนี่ปลาแปบ ปลาอะไรปลาเบือแปลก
เป้ง ปลามะแปบ
มะแปบ
อ่า ปลาแปบ
อันนี้ครับเรียกชื่อไปด้วยคนจะรู้จักกันสอนเข้าไปด้วยว่าปลานี่คือปลาอะไร
ปลาย้อนมาอีกแล้ว
นี่ปลายอนนี่ครับเฮ้ยยอนใหญ่นี่ตัวเนี้ย อ่า นี่ไง
ปลาย้อน
ปลายอนครับแหมก็ได้ครับ ไม่เบาครับตัวนี้ก็ได้ครับพอได้ครับ
น่าจะติดเยอะกว่านี้
อืมเยอะกว่านี้ ต้องไปปลดปลาออกก่อนนะ ยังครับอีกไกลครับยังได้อยู่ครับ
<laughs> เยอะ
อ๋อมันอยู่ริมริมตลิ่ง
อ่า
ที่เรียนนะ
ใช่
ถ้าเลยริมตลิ่งหายากนะ อ่าได้อีกแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
เอออยู่ปลายๆเว้ย
<laughs>
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูเขาปลดปลากันต่อครับ นี่บรรยากาศสดๆครับ
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเนาะ
ครับปลดปลาทางนู้นนะ
ไปปลดตรงนู้นที่คนอยู่เยอะๆ
โอเค อ๋อ
ไปหาแนวร่วม
เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับไปดูเขาปลดปลากัน